น็อตฝาท้ายไม่มีไขไม่มีขยับเลยนะครับสภาพสวยดูตอนพับเบาะลงไปดิเห็นปะจุของจุสัมภาระนี่เต็มกราฟเลยนะครับนี่ครับ marking สีเห็นไหมครับ marking color จากโรงงานนะครับยังหลงเหลือให้เห็นอยู่เลยนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาดูครับเดิมทุกจุดประวัติ service เข้าศูนย์ Honda ทุกระยะเปลี่ยนอะไหล่ตามระยะนะครับรถสมบูรณ์มาก firm มากช่วงล่างครับพร้อมใช้งานเลย วันนี้ผมได้รถครอบครัว SUV สวยๆ เข้าใหม่มา 1 คันครับ ผมมากับเจ้านี่เลยครับ Honda CRV ปี 21 ครับ คันนี้เป็นตัว ES ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ รถมือเดียวป้ายแดงประวัติเข้าสวิตศูนย์ Honda ทุกระยะเลยครับ คันนี้เป็นตัว Minor Change แล้วด้วยครับ ได้กันชนใหม่กระจังหน้าใหม่นะครับ ดูความสปอร์ตครับประตู Minor Change นะครับ แตกต่างเลยครับ ดูสปอร์ต ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นเยอะเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ Full LED สภาพสวยสภาพใสเลยนะครับล้อแม็กนะครับนี่เดิมๆจากโรงงานครับขอบ 18 ได้ยางโตโยปี 24 สภาพล้อแม็กสวยเลยนะครับลายใหม่ด้วยครับพอเป็น Minor Change นะครับนี่ล้อลายโอ้โหสวยจริงๆนะครับไม่มีริ้วรอยเลยสภาพดีมากๆนะครับบันไดข้างมีมาให้นะครับเรียบร้อยกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับมีกล้องถือว่าออปชั่นแบบ full option เลยป้ายแดงนี่ล้านกว่านะครับเปิดดูภายในครับเป็นตัว ES นะครับภายในเห็นไหมครับได้นี่คาร์บอนนะฮะลายคาร์บอนที่แผงประตูคอนโซลหน้าลายคาร์บอนดูสภาพเบาะครับโอ้โหปีกเบาะนี่ยังแน่นเลยครับไม่มีล้มนะครับสภาพเบาะสวยมากๆนะครับเบาะปรับไฟฟ้าเลื่อนไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับออปชั่นเต็มโครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยอยู่แล้วนะครับนี่รถเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำครับน็อตประตูไม่มีถอดไม่มีไขนะครับสติกเกอร์แผ่นเพจนะครับไม่มีขยับนะครับเดิมๆจากโรงงาน สวยครับรถนี้มีเก็บสีเก็บริ้วรอยมาบ้างนะครับรถสีดำบอกเลยนะครับมีรอยแน่นอนครับเราทำการเก็บสีให้เรียบร้อยแล้วครับบางชิ้นนะครับไม่ได้เก็บไม่ได้อาบน้ำนะครับตามการใช้งานประตูหลังครับ ดูการเปิดประตูดิมันกว้างมากเลยนะขึ้นลงสะดวกสบายมากนะครับลำโพงนี่มีมาให้นะครับ4จุดนะครับแล้วก็ด้านหลังดูสภาพแผงประตูนะครับสวยไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะครับยิ่งเบาะด้านหลังนี่นะผมว่าคนนั่งน้อยมากๆครับตัวนี้เป็น ES นะครับจะเป็น5ที่นั่งนะครับพับเบาะได้นะครับตามสไตล์ CRV เลยนะครับ แอร์หลังมีมาให้นะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จ USB นะครับ ด้านท้ายครับ พอเป็น LCI เห็นไหมครับ Minor Change นะครับ ไฟท้ายเห็นไหมครับ รมดำนะครับ เซ็นเซอร์มีมาให้จากโรงงานนะครับ กล้องถอยมีมาให้นะครับ ใบปัดน้ำฝนหลังมีมาให้ ไฟเบรกดวงที่ 3 คันนี้ครับ เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับผม แล้วก็ฝาท้ายได้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มาดูด้านท้ายกันครับ น็อตเดิมหรือเปล่า รอยเม็ดอาร์คเดิมหรือเปล่านะครับ สวยจริงครับ โอ้โห นี่ฝาเปิดไม่มีเสียงเลยนะครับ เงียบมากๆโช้คนะครับ นี่ครับ รอยเม็ดอาร์คครับ เดิมฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาก็เดิมนะครับ น็อตฝาท้ายไม่มีไขไม่มีขยับเลยนะครับ สภาพสวยดูตอนพับเบาะลงไปดิ เห็นปะ ถ้าพับสองฝั่ง ความอเนกประสงค์ของเขานี่มันเยอะมากๆนะ จุของจุสัมภาระนี่เต็มกราฟเลยนะครับอ่ะมาดูฝั่งขวากันครับ สีเต็มรอบคันเงาฉ่ำๆเลยครับ ล้อยางนะครับ อย่างที่บอกครับโตโยปี 24 ทั้ง 4 ล้อครับ ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ หนวดยางยังอยู่เลยนะครับ แผงประตูฝั่งขวานะครับมาดูสวยใสริ้วรอยน้อยมากๆครับ โครงสร้างเม็ดอาร์คอย่างที่ผมบอกครับ ทุกจุดนะครับ เดิมๆจากโรงงานไม่มีชนไม่มีตัดต่อ กระจก Honda จากโรงงานไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนนะครับ สีเต็มรอบคันนะครับ คิ้วโครเมียมยังสวยอยู่นะครับ เงาฉ่ำๆเลยนะครับ นี่มีกันสาดมาให้ครับ คันนี้ครับเป็น ES นะครับ มันดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับ ดูไม่ว่าจะเป็นภายในอะไรต่างๆนะครับ เบาะฝั่งคนขับนะครับ ปรับเลื่อนพับไฟฟ้าเช่นกันนะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบทุกจุด น็อตประตูไม่มีถอดไม่มีไขนะครับนี่ครับ ระบบกันลื่นมีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เบาะ memory นะครับ2 seat นะครับ สามารถ memory ได้นะครับกุญแจ 2 ดอกนะครับ ใช้งานสะดวกสบายมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูในห้องเครื่องครับว่าสภาพเป็นยังไงสวยหรือเปล่านะครับมาครับเรามาต่อกันที่ภายในห้องเครื่องนะครับ เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับ เครื่องยนต์ 2.4 นะครับเบนซินนะครับ Earth Dream นะครับ iVTEC นะครับ ประหยัดน้ำมันรองรับน้ำมันได้ถึง E85 นะครับ นี่ครับเดิมๆนะครับ เบ้าโช้คนะครับรอยเม็ดอาร์คซิลิโคนต่างๆ เดิมทุกจุดฝาหน้านะครับ เดิมๆครับไม่เคยเคาะนะครับนี่ครับ marking สีเห็นไหมครับ marking color จากโรงงานนะครับ ยังหลงเหลือให้เห็นอยู่เลยนะครับ นี่ฮะฝั่งซ้ายฝั่งขวาดูครับ เดิมทุกจุดโอ้โหเป็นไงครับ สภาพดีมากๆนะครับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับว่าออปชันของตัว ES เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เข้ามาที่ภายในกันครับโอ้โหดูสปอร์ตมากๆครับ อย่างที่กล่าวเบื้องต้นไปแล้วครับคันนี้ใช่ไหมครับได้คอนโซลคาร์บอนริ้วลายคาร์บอนเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้หน้าจอเดิมๆจากโรงงานนะครับ จออัจฉริยะอยู่แล้วนะครับ ออปชั่นมาครบระบบ Air Auto นะครับ Navigator มีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้รถใหม่ๆใช้งานง่ายอยู่แล้วนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับโหมด Eco มีมาให้ Wireless Charge มีมาให้มาพร้อมช่อง USB นะครับ และคันนี้เป็นตัว ES ครับ ได้หลังคา นี่ครับ Panoramic Sunroof โอ้โห ใหญ่กว้างๆมากๆเลยเห็นไหมครับ2ตอนทุกอย่างใช้งานได้ปกติครับผ้าหลังคาสภาพสวยนะทำการสปาให้เรียบร้อยแล้วทุกอย่างครับ เลขไมล์ใช้งานมา 170,000 โลครับไม่ต้องกังวลครับประวัติ service เข้าศูนย์ Honda ทุกระยะเปลี่ยนอะไหล่ตามระยะนะครับรถสมบูรณ์มาก firm มากช่วงล่างครับพร้อมใช้งานเลยไม่ต้องกังวลเรื่องเลขไมล์ครับนะฮะถือว่ารถใช้งานและ service ถึงนะครับผ่อนหมื่นนิดๆครับได้เจ้า CRV นะครับปี 21 นะครับและเป็นตัว ES ด้วยนะครับขับ 4 นะครับ 5 ที่นั่งได้หลังคาซันรูฟเป็นตัว Minor Change อีกต่างหากนะครับคุ้มมากๆเลยนะครับหากสนใจนะครับติดต่อเข้ามาที่เบอร์ที่เราขึ้นไว้ตรงนี้นะครับมีน้องเซลล์ที่น่ารักคอยบริการรับสายตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับหรือจะ add มาหรือจะทักมาช่องทางต่างๆเรามีทุกช่องทางออนไลน์ครับซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวครับบริการส่งสไลด์ให้ถึงที่บ้านบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านนะครับนะฮะดอกเบี้ยต่ำนะครับดาวน้อยนะครับหรือไม่ดาวเลยยังได้เลยนะครับถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับอ่ะหากสนใจติดต่อเข้ามากันได้เลยนะครับ และเดี๋ยวเราพบกันใหม่คันหน้าบอกเลยรถสวยๆเข้าใหม่ทุกวันครับ